หลังจากที่ผมดู Indiana Jones ภาคนี้จบเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันก็พอดูได้นะครับเพื่อนๆ มันเป็นหนังที่ดูได้เพลินๆ ดูง่ายย่อยง่าย ไม่ได้ใช้สมองคิดตามหรือไม่ได้เคร่งเครียดอะไรมาก เป็นหนังที่เริ่มในตัวแล้วก็จบในตัวได้ เราไม่จำเป็นต้องย้อนไปดูภาคก่อนๆมา เราก็เข้าใจในเรื่องตรงนี้ได้นะครับเพื่อนๆ ซึ่งถามว่าผมเคยดู Indiana Jones ภาคก่อนๆมาไหม ผมไม่เคยฮะ <laughs> นี่คือเรื่องแรกของแฟรนไชส์นี้นะที่ผมดูนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ดูหนังแนวผจญภัยแฟนตาซีแบบนี้มานานมากแล้วนะซึ่งผมว่ามันก็โอเคดีอะสนุกดีนะเพื่อนๆ ไม่ได้แย่มากแล้วก็ไม่ได้ดีมากสำหรับผมเนี่ยผมให้กลางๆนะ เพราะว่าหนังเนี่ยมันก็เป็นหนังตามสูตรนะครับเพื่อนๆ คือผมรู้แล้วว่ามันจะเป็นยังไงอะมันเป็นหนังตามสูตรแล้วตอนสุดท้ายก็จบแบบ happy ending อย่างที่บอก ดูง่ายย่อยง่ายนะ Indiana Jones เนี่ยหรือพระเอกเนี่ยก็คนเดิมนะฮะ โอ้โหเฮริสันฟอร์ดนี่แสดงตั้งแต่ภาคแรกใช่ไหมมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็คือภาคนี้ล่าสุดเนี่ยแสดงจนแก่เลยนะ <laughs> นี่ 80 แล้วนะเนี่ย ผมว่าภาคนี้เนี่ยน่าจะเป็นภาคสุดท้ายของแกแล้วฮะ เพราะว่า <laughs> ถ้าให้มีภาคต่อไปคงจะไม่ไหวอ่ะ <laughs> นะเพราะว่านักแสดงก็อายุเยอะมากแล้วนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่คิดจะไปดูหนังเรื่องนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เข้าใจนะ หรือว่าต้องกลับไปดูหนังภาคเก่าๆก่อนไหมนะไม่ต้องนะเพื่อนๆมันเป็นหนังที่เริ่มในตัวแล้วก็จบในตัวอยู่แล้วนะ อย่างที่เราได้เห็นในตัวอย่างใช่ไหมเราจะได้เห็นอินดี้หรืออินเดียนาโจนเนี่ยในวัยหนุ่ม ก็คือเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะถ่ายทอดให้เราเห็นว่าในตอนหนุ่มๆเนี่ยอินเดียนาโจนเนี่ยไปทำภารกิจอะไรบ้างแล้วเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างเขาไปได้อุปกรณ์หรือชิ้นส่วนอะไรสำคัญมาบ้างอะไรเงี้ยแล้วพอหนังตัดมาในตอนปัจจุบันหรือตอนที่พระเอกแก่ตัวเนี่ยอยู่ในวัยเกษียณเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรจะตามมาบ้างอะไรเงี้ยซึ่งก็นำไปสู่การผจญภัยต่างๆในหนังเรื่องนี้แหละและถามว่าหนังมันน่าเบื่อไหม ส่วนตัวผมแล้วผมว่ามันก็ดูได้เพลินๆนะครับเพื่อนๆก็ไม่เชิงว่าน่าเบื่อนะถึงแม้ว่าในบางช่วงบางฉากเนี่ยมันจะแอบเหนื่อยๆไปบ้างก็ตามในรอบที่ผมไปดูเนี่ยผมไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไมคนในโรงมันน้อยจังเลยวะแล้วผมลองถามพนักงานโรงหนังดูนะว่าเฮ้ยหนังเรื่องนี้มีคนมาดูเยอะไหมอะไรประมาณนี้เขาก็บอกว่าเฮ้ยน้อยทุกรอบเลยพี่และรอบที่ผมไปดูอ่ะ5 คนโรงโคตรใหญ่อ่ะผมอยู่ต่างจังหวัดนะเพื่อนๆมี5 คนเฮ้ยมาดูหนังเรื่องนี้โรง5 คนซึ่งพอผมดูจบเนี่ยผมก็ไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไมวัยรุ่นหรือคนสมัยเนี้ยคนในทุกวันเนี้ยถึงมาดูหนังแนวๆนี้น้อยลงเพราะว่าคนเขารู้หมดแล้วฮะคนเขาคาดหวังกับหนังทุกวันนี้เยอะมากแล้วหนังแนวๆเนี้ยมันก็เป็นหนังที่แบบเดาทางถูกอ่ะมันรู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นอะไรขึ้นมันจะเกิดอะไรขึ้นกับในหนังเรื่องเนี้ยมันเป็นหนังที่เดาทางง่ายเกินไป แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยคือสนุกมากเลยนะ Indiana Jones นะถึงแม้ว่าผมจะไม่เคยดูก็ตามมันเป็นหนังที่เป็นแฟรนไชส์ที่ดังมากในยุคนั้นน่ะโอ้ยยุคมันนะ ในช่วงเวลานั้นนะฮะเพื่อนๆถึงแม้ว่าผมจะไม่เคยดูก็ตามนะอันนี้ย้ำอีกทีนึงนะแต่พอมาถึงในยุคปัจจุบันเนี้ยไม่ว่าจะเป็นตัวผมเองหรือเพื่อนๆทุกคนเนี่ยผมรู้เลยนะว่าหวังกับหนังทุกวันนี้มากๆเลย หนังมันต้องมีอะไรที่เซอร์ไพรส์ต้องมีอะไรที่ขยี้ต้องมีอะไรที่หักมุมต้องมีอะไรที่ทำให้คนดูอย่างเราเนี่ยคาดไม่ถึงต้องมีอะไรที่ทำให้คนดูอย่างเรารู้สึกว้าวอะไรประมาณนี้นี่คือสิ่งที่ผู้ชมภาพยนตร์ทุกวันนี้โหยหากันครับไม่ใช่แบบ ฉากตื่นเต้นมาอ๋อตื่นเต้นมีตัวละครเก่าๆมาแล้วอ๋อตื่นเต้นจังเลยไม่แล้วครับไม่แล้วและอีกอย่างเฮริสันฟอร์ดเนี่ยก็ไม่เชิงว่าแกจะแบกหนังเรื่องนี้แล้วนะเพราะอย่าลืมว่าแกก็อายุเยอะแล้วอ่ะ ถึงแม้ว่าจะใช้CG มาทำให้เราเห็นฉากในตอนที่แกยังหนุ่มๆอยู่ก็ตามผมว่ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากอ่ะให้ตายสิในโรงมี5คนน่ะคิดดูอ่ะไม่มีใครมาดูหนังเลยอ่ะหรือว่ายังไงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่แบบโรงที่อื่นอาจจะคนเยอะก็ได้นะแต่ว่าตรงนี้ผมเล่าถึงแบบช่วงรอบผมแล้วก็โรงที่ผมดูนะเพื่อนๆนะโรงที่เพื่อนๆไปดูอาจจะคนเยอะก็ได้ซึ่งไอ้เรื่องที่ผมบอกเนี่ยมันก็เป็นเรื่องจริงนะเพื่อนๆเพราะว่ามันคนเราทุกวันนี้มันก็คาดหวังแบบหนังที่แบบขยี้ขยี้จริงๆอ่ะหนังที่เราเดาไม่ออกคาดไม่ถึงเลยพวกเนี้ยแต่หนังที่มันอย่างเงี้ยมันเป็นหนังที่แบบเฮ้ยแบบดูตอนไหนก็ได้อะไรเงี้ยมันเป็นหนังที่สบายๆชิลๆเดาทางได้ย่อยง่ายอะไรเงี้ยคนเลยไม่ดูหรือเปล่าและผนวกกับนักแสดงก็แก่แล้วอะไรมาเนี่ยเลยไม่ดึงดูดหรือเปล่าก็อาจจะมีส่วนนะแต่สำหรับผมเนี่ยผมไม่ได้ตื่นเต้นแล้วก็ไม่ได้ว้าวนะผมเฉยๆนะผมกลับเฉยๆเลยด้วยซ้ำถึงแม้ว่ามันจะสนุก ในระดับปานกลางก็ตามไม่ได้แย่มากแล้วก็ไม่ได้ดีมากเป็นหนังที่ดูได้เพลินๆถามว่าสนุกไหมมันก็สนุกสำหรับผมนะแต่ก็ไม่ได้ว้าวหรือรู้สึกตื่นเต้นอะไรเพราะว่าในใจผมเนี่ยผมเดาออกเลยว่ามันจะจบยังไงแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆอะตัวละครดำเนินแบบตามสูตรเป็นหนังตามสูตรเอาง่ายๆซะยิ่งเป็นบางช่วงบางฉากที่ตัวละครเขาคุยกันน่ะไอ้ลูกบุญธรรมกับอินเดียนาโจนคุยกันว่ามันจะต้องมาอย่างนี้ตัวนี้คือตัวนั้นตัวนั้นคือตัวนี้รหัสตัวนี้คืออย่างนั้นอย่างนี้แปลออกมาได้อย่างนั้นอย่างนี้คือเหมือนกับว่ามึงคุยกันรู้เรื่องสองคนน่ะในหนังอ่ะส่วนคนดูอย่างผมก็ อ๋ออย่างนี้เหรออ๋อกูไม่ได้รู้เรื่องกูไม่ได้รู้อะไรกับมึงเลยประมาณเนี้ยเหมือนตัวละครเขาแบบรู้กันแค่สองคนอะไรเงี้ย <laughs> ผมก็เลยไม่ได้เก็ตตรงนี้มากนักแล้วก็ไม่ได้แบบอินกับเนื้อเรื่องหรือเรื่องราวหรือคำพูดหรือคำปริศนาต่างๆที่ตัวหนังมันพยายามพูดแล้วก็พยายามจะสื่อออกมานะก็เฉยๆสรุปคือมันอยู่ไหนมึงก็ไปเอาไปชิงกันมาไปผจญภัยแย่งกันมาก็แล้วกันไอ้นาฬิกาชิ้นที่เหลืออะไรเงี้ยซึ่งในหนังเรื่องนี้นะครับเพื่อนๆมันจะมีฉากเดียวอันนี้สปอยนะที่ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกสนุกดีตื่นเต้นดีนะก็คือฉากที่มันย้อนเวลาเฮ้ยมันย้อนเวลาได้จริงๆเว้ยตอนแรกไอ้ด็อกเตอร์เนี่ยมันว่าจะย้อนเวลากลับไปแค่ปี 1939 แต่ที่ไหนได้นู้นมันย้อนไปนู่นย้อนไปในยุคที่แบบดึกดำบรรพ์น่ะแต่ในตอนสุดท้ายก็นะอย่างที่ผมคาดไว้ตามสูตรอินเดียนาโจนจะตายไหมก็ไม่ตายกลับมาณไทม์ไลน์ณเวลาปัจจุบันได้ก็โอเคจบแบบ happy ending ได้เจอเมียรักแล้วก็อยู่ด้วยกันต่อไปอย่างมีความสุขจบแค่นั้นแหละเนื้อเรื่องไม่มีอะไรถอดคำปริศนาตามหานาฬิกา2ชิ้นมารวมกันย้อนเวลา ชิงนาฬิกากลับมาแล้วก็ย้อนเวลากลับมาจบ ครับ <laughs> มันเดาทางได้เว้ยมันรู้มันเป็นหนังที่เดาง่ายดูง่ายอย่างที่บอกกันแหละและคะแนนที่ผมจะให้กับหนังเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมขอให้ง่ายๆเลยนะผมขอให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ 6.5 เต็ม 10 คะแนนครับอย่างที่บอกแล้วเพื่อนๆหนังตามสูตรครับจบแบบ happy ending ไม่ได้มีอะไรหักมุมหรือไม่ได้มีอะไรหวือหวาตัวละครดำเนินเรื่องเป็นเส้นตรงดูสนุกดีตื่นเต้นนิดๆถึงแม้จะมีฉากแอคชั่นไล่ล่าดุเดือดอะไรยังไงก็ตามแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าเฉยๆอ่ะไอ้หนังมันก็ดีนะหนังก็สนุกดีนะทำไมกูเฉยๆวะผมว่าน่าจะเป็นอย่างที่ผมคิดนั่นแหละคือหนังมันไม่มีอะไรที่แบบมันว้าวมาเสิร์ฟผู้ชมอ่ะมันก็เดิมๆอ่ะใครที่เคยดูอินเดียนาโจนมาตามล่าขุมทรัพย์ผจญภัยแนวแฟนซีอะไรเงี้ยมันก็ในแนวนั้นแหละครับเพื่อนๆไม่ได้มีอะไรนอกเหนือจากนั้นไม่ได้มีอะไรแปลกๆแนวพิสดารนอกจากนั้นนะและส่วนเพื่อนๆคนไหนที่เป็นแฟนอินเดียนาโจนหรือเคยดูมาตั้งแต่แบบภาค1ถึงภาค4เนี่ยภาค5เนี่ยผมว่าเพื่อนๆก็น่าจะชอบนะเพราะดูเหมือนว่าภาคนี้เนี่ยมันจะเป็นภาคจบของอินเดียนาโจนเลยนะฮะก็คือ ปิดตำนานไม่มีอีกแล้วจบแค่นี้นะฮะก็เป็นการบอกลาบทอินเดียนาโจนได้อย่างสวยงามนะฮะแล้วก็จบแบบ happy ending ด้วยนะครับเพื่อนๆ